เอ็มน้ำตาแตกของขวัญจากกอล์ฟที่ไม่ต้องแพงไม่ต้องจุดพลุ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวแสนอบอุ่นสำหรับครอบครัวของ เอ็มบุษราคัม ลูกสาวหม่ำจ๊กมก ที่ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับกอล์ฟกรวัฒน์ปัจจุบันทั้งคู่มีทายาทด้วยกันสองคน น้องนาฬิกาน้องณเวลา ล่าสุดวันเกิดของสาวเอ็มงานนี้สามีถึงกับทำให้ภรรยาแสนดีหลั่งน้ำตา เมื่อนั่งประดิษฐ์ของขวัญวันเกิดด้วยตัวเองมอบให้ภรรยาที่ถึงแม้จะไม่ใช่ของขวัญมูลค่ามหาศาลแต่มีคุณค่าที่สุดโดยเอ็มเผยว่า ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มากกว่าของขวัญที่มีราคา เพราะรู้สึกว่ามีคุณค่าทางใจมากกว่า คนทำต้องทุ่มเทแค่ไหนกับการเลือกรูป คนทำต้องตั้งใจแค่ไหนกับการบรรยายความรู้สึกเป็นตัวหนังสือ คนทำต้องทำตัวเนียนแค่ไหนเพื่อไม่ให้ผู้รับจับได้คนทำต้องใส่ใจในรายละเอียดแค่ไหนถึงเข้าใจในความต้องโง่ การของผู้รับ โดยเฉพาะถ้าคนทำคนนั้นมันคือ สามีของเรา สามีผู้ไม่ค่อยชอบทำอะไรแบบนี้ สามีผู้คงคอนเซปต์ความไม่หวานเลี่ยนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย สามีที่ยอมนั่งประดิษฐ์ประดอยการ์ดอวยพรให้ภรรยาด้วยความตั้งใจ การ์ดใบนี้มันมีความหมายกับเขามากเลยรู้ไหม ก๊อฟกรวัฒน์บอกแล้วว่าเป็นสามีฉันแกไม่ต้องไปแอบจุดพลุ หูให้ในวันเกิด ไม่ต้องไปสรรหาดอกไม้ทั้งทุ่งมาวางในห้อง ไม่จำเป็นต้องเป็นของขวัญราคาแพง แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วอาจจะเก็บไว้ในความทรงจำของหัวใจ ทุกๆปีที่เอาการ์ดใบนี้มาอ่านใหม่ก็ยังคงอบอวลไปด้วยความรู้สึกดีๆมากมายเต็มไปหมด และนี่ก็เป็นของขวัญวันเกิดอีกหนึ่งชิ้นเพราะของขวัญที่ทำให้น้ำตาไหลไม่ใช่แค่การได้รับการ์ด แต่มันคือการได้รับรู้ว่าวันนี้เอ็มได้พบกับคู่ชีวิตที่ดี คนรักที่ดีสามีที่ดีและพ่อของลูกที่แสนดี รักนะจ๊ะปะป๊าตีบก๊อฟกรวัฒน์